สวัสดีครับ อยู่กับผมกับเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ นี้ครับเรามา ชมบรรยากาศช่วง เช้าครับผมกับโรงงานของพวกเราครับ ครับเมื่อคืนก็ฝนถล่มมาครับพายุถล่มมา หนักถึงหนักมากครับเนาะ นะฮะน้ำเจิงนองไปหมดครับ โอ้แดดเพิ่งออกครับนี่ครับมีแดดออกมาครับมอพอได้สัมผัสแดดแล้วครับเนี่ย นึกว่าแดดจะไม่มาครับนึกว่าแดดจะไม่มีครับ พาเพื่อนๆครับพา เอฟ ซี เราครับมาดู ลานพวกเราครับว่าเป็นยังไงฮะ มาดูเจ้า หัวลาก เบอร์สามสิบเอ็ดของเราครับว่า เกิดปัญหาอะไรครับเนาะ แก้ไขได้หรือเปล่า เพราะว่าต้องไปรับหัวอาหารครับเนาะหรือว่าไปรับ สินค้า
น็อตมีทุกเบอร์เลยจะมีรวมน็อต มีทุกเบอร์เลย แค่ชีวิตรวมน็อตเลย
ได้ไหมสิ
มันต่อไอโฟนอะลินละเดียว
ฮะ
ไอโฟนเขาเมาดัง
บอก
ละลิน
มันสะดุดใช่ไหม จะลองดูอ่ะ
คันไปรอบซื้อคือกระบะฮะ
ฮะ
คือเนี่ยนะกระบะฮะ
ถอดปีกผีเสื้อไปล้าง
ตอนมันนี่นะก็ลิน ลินเขาเมาดังก็ เปียก
มันสะดุด
ครับ แตนรอบไปซะ
มันวูบมันจะว่าวูบตลอดมันก็ไม่ตลอดมันมามาหายหาย
อืมอาจจะมีเขม่าอะไรติดหรือเปล่า
ครับ
ถอดหรือยัง
ตายโฟเดียวแล้วเนาะ
แล้วไอตัว power ไอเทอร์โบเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยยังออกมาเนื้อบ่
ครับ เวลาฟรีเครื่องออกเหมือนเดิม ถ้าฟรีเครื่องนานๆเนี่ยน้ำมันควันออกเลย
ควันออกใช่ไหม
มันจามนะ
ไหมคือฟรีเครื่องไว้เฉยๆเนี่ยสักยี่สิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ยออกแล้วควันไหลเลย แต่พอรถวิ่ง วิ่งแป๊บวิ่งสักพักเลยจอดยังไม่ทันไหลนะแป๊บหนึ่งสิบห้านาทีมาอีกแล้ว
ถ้าวิ่งไม่เป็นไรไหม
ไม่ครับ
เทอร์โบก็มีปัญหาเนาะอันนี้ เหลือแต่เทอร์โบเนาะใช่ไหม
ครับ
ลองถามดูเด้อถ้า ได้เราก็จะซื้อมาเปลี่ยนเอา
ครับ
ไม่ยากนะบ้างเทอร์โบ
ให้ไปดูพงทัศน์ยังไม่ได้ไปดูเลย
ผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไรเท่าไรเราไปดูเอาเองว่ามันตรงไหมแป้นเราได้ไหมอย่างงี้นะ
ครับ
ไปดูเอาครับเนาะ
ส้มก็เปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่าเนาะ
เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนชุดซ่อมไปสามรอบแล้วมั้งสบู่
อืม
สองรอบสามรอบแกนมันแดงหมดแล้วนะเปลี่ยนได้มันก็ไม่อยู่มันลายเลย
เออมันไปแล้วเนาะ
เปลี่ยนได้ก็เที่ยวสองเที่ยวก็
อันนี้เราหมดเที่ยวหนึ่งก๊าซหมดเท่าไหร่
รวมไปลง แค่ที่แค่ให้ไปห้าพันอะไรเนี่ย
ประมาณห้าพัน
ครับ
โดยเฉลี่ยใช่ไหม
ครับ
โดยเฉลี่ยประมาณห้าพันครับ
อ๋ออยู่ใจตาอยู่โอ้ โอ้ยลืมตัวซื้อ
รถก๊าซก็จะประหยัดครับเนาะ ประหยัด ช่วงนี้น้ำมันแพงครับรถก๊าซก็ต้อง ซ่อมบำรุงกันเอาแหละครับพี่น้อง
เฮ้ยคนลืมถอดสายอีก
อาซี่ตรงนี้เก็บเลยซี่เดี๋ยวนี้เลย นี่ลากเข้าไปได้แล้วนี่ มันเคลียร์ไปแล้วนี่เดี๋ยวเราเตะ เหล็กหักหรอกถ้ากูเตะเหล็กหักแน่นอน ไม่ใช่ขาก็หักนะเหล็กก็หัก ตรงนี้ก็ไม่ว่ายาแค่ให้ยาก็มาฉีดได้แล้วนี่ไปซื้อมาฉีดเลยนี่ พูดแต่ปากแต่ไม่ทำ
ไก่
มึงอย่ามาแก้ตัวมึงอย่ามาแก้ตัว ห้ามแก้ตัว ถ้า
อ่านอ่านออเดอร์นะเว้ยอ่านออเดอร์เลยนะ
คนถ้าเป็นพี่นะพี่พูดว่าพี่เป็นคนไปซื้อเลยนะพี่มีเป็นประชาบาลนะไม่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 มีการพูดเก็บนะ พี่นะเป็นคนพูดปั๊บปั๊บ อ่ะครับคุณจะทำนะกูซื้อมาเลยไม่ต้องพูดหรอกเนี่ยหนึ่งนาทีซื้อมาได้แล้วจบลากปั๊บฉีดปั๊บจบ อันนี้คือ อย่าพูดเก็บไว้นุยกระนุยครับมีกระนุย
ไม่คืนจะกันยุ่งก้อยไรบ้างยุ่ง
ไหน
นาทีนะ
มึงลากรถมาก่อน
ไหน
ลากรถมาก่อนค่อยค่อยตัด จะตัดตรงไหน
ก้อยกับบนทิศไปกับไปบ่มองขากระทิศ
ไม่ก็ลากรถออกมาก่อนก็ได้หรอกแต่วันนี้ลากไม่ได้แต่ฝนมันตก
เดี๋ยวถ่ายเดียว
อืมถอดแล้วเอาออกไม่ได้
ทำรู
ต้องถอดเครื่องออกไหมล่ะ
ติดสายเซนเซอร์
เราต้องล้าง
ไหน
ดึงเอา
ถอดออกมาลองล้างดูครับ
ละลายโบ้ มันไม่มีกิ๊บล็อกมันแน่นเฉยๆเลย
ขับไปซ่อมไปเนี่ยเป็นงานเองนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็เอาไปที่เด้อนี่ก็ตักเอาเที่ยวไปเด้อ นี่น้ำมันอะไรสิ
โซล่า
เอาไปราดเดินได้ไหมล่ะ
ครีม ครีมอยู่ตรงนั้น
ตอนนั้น มองให้บอก ไม่
นั่นยืมครีมหน่อย
คันนี้ครับ เครื่องมันสะดุดครับเครื่องมันวูบครับ
มีครีมไหม ครีม
กิน
ก็เลยอ่ะ ถอดมาเช็คดูก่อนมาล้างดูก่อนครับปีกผีเสื้อเนาะ ว่าเป็นยังไง อ่ะสิมีคลิปแล้วสิ
หาย
หายเอง
หายครับ
ใครทำหาย
ดี
เอาแล้วครู
นานแล้วบอกปีพิเศษตัวนี้นะ นาน
มันเคยทำไหม
ผมถอดล้างรอบหนึ่งตอนที่ผมมาขับเนี่ย
ยังไม่เคยถอดเลยเนาะ
ครับ เนี่ยผมล้างล้างในรถเนี่ยถอดแค่ไฟ นี่มันแหละไม่ได้ถอดล้างทั้งหมดนะ
อืม
ล้างแค่ตัวไกเซนเซอร์มัน
ธรรมดารถต้องวิ่งไปก็มีการซ่อมบำรุงอยู่แล้วแหละยิงรถก๊าซนี่
ข้างล่าง
รุ่นนี้เขาไม่วิ่งกันแล้วใช่ปะ หายหมดแล้วเนาะ
วิ่งเลย มีแต่ของดับเบิลเอกับชัยโยเลย
ที่ยังเหลือ
ครับ แต่มันเครื่องมันทนแต่อย่างอื่นนะมันไม่ทน
เออ
แต่เครื่องมันในบรรดารถก๊าซมันทนถูก
เออแต่ว่าอย่างอื่นมันไม่ทนเนาะ
ครับ
องค์ประกอบภายนอกแต่ว่าผมว่ายังวิ่งได้ค่อยๆขับซ่อมบำรุงไปอนาคตเดี๋ยวค่อยซื้อสิบล้อเป็นรถพ่วงเป็นแม่ลูกเอาอันนี้ก็เก็บไปเป็น อ่า ลากรถ อ่าลากรถแมคโครครับเนาะลากรถขุดของเรา เนี่ยหรือถ้าวิ่งได้ก็วิ่งครับเพราะว่ามันไม่ไกลเราวิ่งแค่โคราชครับไม่มีปัญหาครับ ซ่อมบำรุงด้วยวิ่งไปเรื่อยๆครับเนี่ย เมียโทรมาตามแล้วครับ ฮะ ไอ
นะ
อืม
บวีกู เนี่ย นะ
พูดกับแม่พูดไม่เพราะเลยครับ พูดกับเมียนะครับผมครับผมเนาะ ฮะ
นอนนอนมีอิมซีวันนั่ง
โอ้ มึงทำอะไรเมียเพิ่งคลอดลูก
ลูกเป็นใคร
ทำจากมีลูกคนเดียวนะชาวบ้านชาวเมืองเขามีลูกทุกคนแหละ ใช่ไหม ยังถามมึงอะไรมีลูกสามคนน่ะ ไม่ต้องทำซ้ำ <laughs> ออกได้ไหม
ยังนี่มันดึงสายเซนเซอร์ออกมาได้เรา
ดูจำคิม
โรครีม
ครีม ทำเราครีม
นี่มาแล้ว
<laughs> กระสอบหนึ่ง
เอา
วันนี้ขึ้นของพี่นันป่ะ ครับสิ
แล้ว
ขึ้นของใคร
เจ็บพันแตก
ขึ้นไม้ป่ะวันนี้
ยัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายอาหารก่อน
เอา ที่ไหนพี่คันไหน ฮะ
ครับก็รอคันนี้
อ๋อรอคันนี้
ถ้าขึ้นไม้ไว้ก็ยังไม่มี
อืม
ยังไม่มีของกลับจากโคราชนะ
อ๋อก็ให้เอาไอ้นั่นเปลือกมันมากเลยตัวคือที่ยาก
ก็แล้วแต่เท่าแก่
อืม
ไปได้หมดแต่ผม
อืม
ผมก็หาแต่งานวิ่งเนี่ย
เออนั่นแหละหางานให้วิ่งแล้วนี่ถึงก็หาแนวทางอยู่นี่
ข้างหลัง
หางานให้เฮ็ด
นี่เล็กนิดเดียวเองเนาะ
เขาเขาต้องการเปลือกดินอยู่
บ่เขาก็บ่หยังก็เขาก็เอาเล่นๆมาเบิ่งก่อนแหละเนาะเอามาผสมเบิ่งก่อน <laughs> เอามาซื่อๆเนาะ
มันก็รอ
ดีก็อยู่ซื่อๆเนาะ
มันอยู่ซื่อเนาะกลับไปเลย
<laughs> เอาก็บ่มีหยังเฮ็ดก็หาการเฮ็ดแล้วเนาะ อ่ะได้แล้ว อันนี้พี่เสื้ออะไร
ปีที่เสื้อ
พี่เสื้อต้นไม้ ฮะ
ลูก
พี่เสื้ออะไรพี่ถามพี่เสื้ออะไร
ไก่
ตอบมานะตอบพี่เสื้ออะไร นั่น
ไม่ไม่พี่ไก่
จับเอาไว้ไม่ปี
โอ้
อันนี้ใส่ดีบิ๊กเนาะ
เอาน้ำล้างเรืออะไรล้าง
นี่ตัวนี้กัน
<laughs> เฮ้ยใช่ไหม เอาอะไรล้าง
ตัวนี้
ใช่ไหม วางดีๆวะล้างยังไงไหนดูขมเหลาดิ ในจะล้างตรงไหน หืม
ก็เรียวตรงนี้ฮะเรียวละไม่แล้วนี่มันนี่สัน
ถอดยัง ไหนพี่ดูนี่
ยัง
ขมเหลานี่นะ ขมเหลายืดเนาะ
ไปกินปลาตัวกินเด่นละ
เอาไม่รู้แล้วทีนี้พี่ซื้อใหม่ได้ไหม
พี่ไปกินเก่ามีไหม ไปกินเหลือไหม ไปกิน ช่างเก่าเลยวะ
นั่งเก่าก็ได้ทาเก่า เลาะได้ไหมล่ะ แง่แง่ออกเบาๆไม่ให้มันขาดนะ
ใส่กาวก็ได้หรือมั้ง
เพราะผมเอากาวมาอยู่เมื่อกี้ไม่ใช้ได้อยู่เลยกาว
เออ ปะเก็นมันขาดแล้ว มาพี่ดูก่อน เรื่องล้างผิดที่
อี
มาวางเอาให้พี่ดูทำไม
เอา
<laughs> อ่ะล้าง
วัวไปเกินแล้วสิเนี่ย
<laughs> อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นจริงหรือมันไม่จริงครับ แล้ววันนี้จะถอดแล้วยัง
ก็ผมก็จะมังจะถอดเลยพี่โทรมาให้มาซ่อมคันนี้ก่อน
ก็ เออแล้วจะถอดอะไรถอดอะไรนะ
ตรง
ถอดมาล้างหรือว่าจะ
ถอดเปลี่ยนอันใหม่เลยอันนั้นมันตันแล้ว
กรองตันนะ แล้วเราจะหาวิธีไหนที่จะมันจะจบงานเรา
ตอนนี้ใกล้ มันใกล้จะเต็มถังแล้ว
อะไร
มันก็ไม่ไม่ออกแล้วทีนี้
อะไรเต็มถัง
น้ำมัน
ก็คือเราใช้วิธีแก้คือใส่น้ำมันให้เต็มถัง
ครับ
จะไม่ล้างถัง
เอาก็ล้างหมดแกะออกไม่ได้นะ
<laughs> สุดยอดครับช่างผมเก็บออกไม่ได้ก็ไม่ล้าง อย่าเพิ่งเทนะผมกับแรกก่อนแล้วเอาอะไรไปเช็ดวะเออ
เดี๋ยวไปมันเข้าเองเงี้ย
เขาเอ็มเมื่อกี้เทออกทำไม นี่ช่างอยู่ด้วยกันไหมนะครับ มีแต่ช่างใหญ่
พี่มีเพลงไหมในรถ
เป็นสีฟันอ่ะตอนนั้นอยู่ไหนนะ ใช้ละใช้ละทิ้ง
ปัดแล้ว มัน น้ำมันเครื่องด่าแล้ว
ข้างนอกไม่เกี่ยว
ยีก็ไหนๆก็ถอมาแล้วเนาะ
ไม่เอาน้ำยานั่นล่ะ
ก็นั่นก็ดีอะ
อันนี้เป็นอะไร ข้างนอกไม่เกี่ยวสิข้างนอกไม่เกี่ยว มันไม่ได้มีผลให้ มันมีผล มึงล้างข้างในเลยเนี่ยตัวนี้มีผลอยู่ข้างใน
เอาก็ออกมาแล้วก็จะล้างให้มัน
ไม่ก็เขาจะยุล้างข้างในก่อนเอาที่มันได้ประโยชน์นะ
ใส่ไปเลย
พูดเถียงว่ะ
พี่มาล้างเลย
เถียงออกสื่ออีกเอามือกวนๆกันไม่ออกหรอกสินะพี่ดู
ก็นายเวลานี่
เอามันจริงจะเอาเอาหาอะไรมาเช็ดแบบนี้ดิวะเอาไม้เอาหรือเอานั่นมาอ่ะ กดไลค์กดแชร์ครับแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวอดไม่ได้ครับสวัสดีครับ